ตาเหมือนสงสัยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย เมื่อกี้มันนิ้วมันไม่โอ้ย ให้อาหารกบด้วยมือเปล่าจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> เอ้าโอ้ย และในกรณีที่กบไม่ยอมกินอาหารมาเป็นเวลาหลายเดือน เราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับเพื่อนๆจำไอ้ตัวนี้ได้เปล่า นี่จะให้ดูหน้าน้อนชัดๆพาม <laughs> ลูกพี่ตัวนี้นะครับก็คือไอ้ห้าวนั่นเอง ไอ้ห้าวกัดนิ้วเฮ้ย <laughs> นั่นนั่นนั่นมันเริ่มแสดงอาการแล้ว เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาให้อาหารไอ้ห้าวอืมไอ้ห้าวเนี่ยมันชอบกินของสด สดยังไง สดแบบมีชีวิตอันนั้นนั้น <laughs> นี่นะครับเราก็จะหลอกไอ้ห้าวด้วยการเอาปลาที่ตายแล้ว ใส่กับหนอนนกที่ยังมีชีวิต วิธีนี้นะครับเป็นวิธีการหลอกกบอ่ากบเนี่ยมันจะชอบกินแมลงที่มีชีวิต หรือว่าของที่มีชีวิตอยู่นะครับผมเราจะหลอกเอาหนอนเนี่ยยัดปากปลา ก็คือให้มันสวบหนอนเนี่ยมันสวบหนอนปุ๊บมันจะโดนปลาแล้วมันก็จะกินปลาเป็นไง วิธีหลอกกบกินเหยื่อง่ายๆเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวจะลองให้ไอ้ห้าวดู ห้าวหันมาลูกพี่ มึงอย่าสวบนิ้วนะมึงสวบปลาเข้าใจปะอุ้ยอุ้ยรีบเอานิ้วออกเลยเนี่ยดูนะครับผมมันโอ๊ยเอ้า เอ้ามันเอาแต่หนอน <laughs> แล้วปลากูล่ะโอ้กูขี้โม้ไปตั้งเยอะอุ้ยอุ้ยเอาอยู่อุ้ยอุ้ยเอาอยู่เอาอยู่นี่เอาเอากัดดีๆดิลูกกัดให้โดนกัดอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะเกินมาวิ่งเกือบโดนนิ้วเอ้าเอ้านิ้วโป้งกูเมื่อกี้เลียโดนเลย <laughs> เอาลูกจัดไปเร็วโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยสวบให้โดนปลาดิลูกเอ้ยอย่าโดนนิ้วแป๊บหนึ่งนะขอทำใจแป๊บหนึ่งยัดใส่ใหม่ดีไหมเออนะครับผมดีนะครับเราจะลองเอาหนอนนดยัดใส่พุงปลาเลย เอาอุ้ยแป๊บนึงหล่นอุ้ยอุ้ยโดนเมื่อกี้หันมาแล้วเมื่อกี้หัน <laughs> เอ้าโอ้ยอะไรเนี่ยห้าวใจเย็นๆนี่เอาเอาเอาปลาไปเอาปลาไปเอาปลาไปเฮ้ยจับเกาะโอ้โหกัดไม่เคยโดนปลาแต่โดนนิ้วกูนี่โดนบ่อยเหลือเกินอุ้ยอุ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงขออนุญาตจับกล้องนะครับเพื่อนๆมา เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูชัดๆนะครับผมเราต้อง save ความปลอดภัยด้วยการใช้ forceps นี่อุ้ยเอาโดนไหมเฮ้ยห้าววันนี้ทำไมนายไม่แม่นเลยเอาเอาเอา เออโอเออเออเออได้อยู่เป็นไงลูกพี่ห้าวนี่นี่เอ้ยเป็นไงการหลอกนะครับผมหลอกให้มันกินเหยื่อที่มีชีวิตก่อนนะแล้วเราก็ค่อยเอาเนื้อปลาเนี่ยมาล่อปากมันนะครับผมเป็นไง โคตรเท่อะครับนี่วิธีการหลอกกบ <laughs> เฮ้ยห้าวเอาให้หมดนะมึงอย่าคายทิ้งนะขี้โม้มาตั้งเยอะหน้าแตกเลยเหมือนเมื่อกี้ มึงอย่าคายนะลูกพี่นะ ก็นะครับวิธีนี้นะครับเป็นวิธีง่ายๆที่ใช้หลอกกบที่ไม่ยอมกินอาหารนะครับผมผมเคยใช้หลอกกบบ่อยมากนะก็ได้ผลไหมได้ผลประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้ากบเอ้าแล้วมันคายทำไมเนี่ยโอ้ยแป๊บนึง เอาฟอร์เซปแป๊บนึงไอ้ห่าวเอ้ยคือแบบอืมเรื่องทำให้ผมเสียหน้านี่มันถนัด อ่ะเอาไหมเอาไหมเออเอองับเข้าตรงหัวเนี่ยเนี่ยเนี่ยได้แล้วได้แล้วน่าจะกินหมดนะรอบเนี้ย เฮ้ยลูกพี่กูวิธีนี้นะครับเพื่อนๆก็คือผมใช้หลอกกบบ่อยนะได้ผลประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับเพราะว่า กบเนี่ยมันจะชอบกินพวกหนอนพวกสัตว์ที่มันยังมีชีวิตมันดิ้นได้มันขยับได้แต่ว่าเราอ่ะเราเอามาเลี้ยงเราจะหาได้เฉพาะสิ่งที่มันแบบตามตลาดคือมันตายแล้วอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาหนอนมายัดใส่ปากใส่อะไรบ้างให้มันกินหนอนแล้วมันพอมันงับโดนปลามันก็จะได้รสชาติปลาได้ความคาวของปลามันก็จะกลืนลงไปเลยนะครับก็เป็นอาหารของมันนั่นแหละเนาะเพียงแต่ว่าพอมันเป็นสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะกินยากหน่อยแล้วมันก็จะออกล่าล่าเองอ่ะเออมันจะออกล่าเองไม่ค่อยได้ เฮ้ยจะหมดแล้วนี่ห้าว โอ้กลืนโชว์เลยลูกพี่กลืนโชว์เลย อธิบายไปแป๊บเดียวนะครับหันมาอีกทีโอ้ยจะหมดแล้วอุ้ยหางปอแดกนางเงือกเข้าไปหรือเปล่านี่ลูกพี่ เอาเอาเอารวบรวมพลังเฮือกสุดท้ายของห้าว ปั๊บอืมโคตรเท่เป็นยังไงโอ้ยโอ้ย อ่ะหมดแล้วนะครับโอ้ปรบมือให้ห้าวหน่อยเก่งมากๆเลยนะครับผมไอ้ห้าวปกตินะครับไอ้ห้าวกินดีอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกบที่ไม่ยอมกินอาหารมาหนึ่งเดือนนะหนึ่งเดือนเต็มนะครับผมไอ้นี่เลยลูกพี่ลูกพี่เบิ้มนะครับพี่เบิ้มเนี่ยไม่ค่อยกินอาหารนะเพื่อนๆบางทีสองเดือนกินครั้งสามเดือนกินครั้งหนึ่งเดือนกินครั้งไม่ใช่ว่าผมไม่ให้อาหารนะผมให้นะครับแต่เขาไม่ค่อยกินเพราะว่าเขาอายุเยอะแล้วเข้าปีที่สี่แล้วนะพี่เบิ้มนะแล้วก็ เอ่อจำศีลก็ไม่ได้จำศีลนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่กบเจริญอาหารนะ ปกติช่วงนี้กบจะกินอาหารเยอะเพียงแต่ว่าพี่เบิ้มเนี่ย บอกตรงๆว่ามันจะว่ายังไงเดียวมันโตแล้วหรือเปล่าไม่รู้หรือว่ามันมันจะเลิกโตหรือเปล่าไม่รู้มันกินอาหารน้อยมากนะครับ มาเราก็จะใช้วิธีเดิมนะครับผมด้วยการยัดหนอนเข้าปากปลาอุ้ยนี่จะได้เห็นชัดๆนะครับผม นี่อ่ะลองดูพี่เบิ้ม นี่อ่ะลองดูพี่เบิ้มจับไปอุ้ยอ้าว บางทีนะครับพอมันกินหนอนเสร็จเนี่ยมันก็จะเข้าใจว่าตัวนี้อาจจะเป็นหนอนตัวต่อไปก็ได้หรือเปล่าเนี่ยลองดูอุ้ยอุ้ยเอาเอาเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยระวังนิ้วระวังนิ้วนี่อุ้ยอุ้ยพี่เบิ้มเรียบร้อยจังเลยอ่ะ โอ้พี่เบิ้มเรียบร้อยมากเลยเมื่อกี้ไอ้ห้าวมันยังอยากกินเพิ่มอีกนะเมื่อกี้ดูมันดิ โอ้ไอ้ห้าวยังขยับนะเพื่อนๆยังอยากจะกินเพิ่มนะแต่พี่เบิ้มกินเรียบร้อยมากนะครับไม่กระโดดไม่อะไรค่อยๆแบบค่อยๆงับ เออค่อยๆงับค่อยๆกลืนส่วนไอ้ห้าวก็เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเป็นไงนี่ห้าว <laughs> กล้าหยอกนะครับผมกล้าหยอกมันนะเพราะว่ามันเริ่มอิ่มแล้ว เดี๋ยวเราไปให้ตัวอื่นดูไหมเพื่อนๆพี่เบิ้มกำลังกินเนาะคือมันกินเรียบร้อยนะตัวต่อไปเดี๋ยวเราจะลองให้นอนอูดดูนะครับ ดูว่านอนอูดจะกินไหมนะเดี๋ยวจะลองเอาต่อยปากดูนะอูด นี่ตัวนี้ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้หนอนลองดูนะว่าอูดจะกินไหม งิ่งงิ่งงิ่งโอ้ย <laughs> คิดว่าต้องใช้หนอนเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตหยิบหนอนแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆอาจจะเวียนหัวลายตาแต่ก็ต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> เอ้ยอยู่ไหนเลยเนี่ยหนอนนกก็หมดนะเพื่อนๆนะ <laughs> ใครใจดีก็สามารถสนับสนุนได้นะครับเพื่อนๆด้วยการกดแชร์คลิปนี้นะครับนะกดแชร์ไปที่ Facebook นะครับเพื่อให้ YouTube เปิดการมองเห็นของช่องพี่เกมเนาะ จะได้มีตังไปซื้อหนอนนกให้เจ้าอู๊ดบ้างเอ้ยเอ้ยเอ้า นี่เป็นไงเป็นไงเฮ้ยกล้องไม่โฟกัสต้องขออภัย อู๊ด อู๊ดอู๊ดอุ้ยเมื่อกี้หนอนนกไปแล้วทำไมปลายังไม่ไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยกินอยู่กินอยู่ต่อยปากมันงิ่ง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 นี่เราต้องทำให้แบบให้ปลามันกระดุกกระดิกนะครับผม <laughs> ทำให้ปลากระดุกกระดิกกบจะได้คิดว่าปลายังมีชีวิตอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอูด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 อุ้ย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 เกือบได้แล้วผมมือสั่นนะทุกคน <laughs> มันตื่นเต้วมันตื่นเต้วอูดอูดเอ้ยอูดอย่าให้พ่อเสียหน้าดิอูดอุ้ยอูดอุ้ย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 อีกนิดเดียว นี่ต้องเอาขึ้นสูงๆหน่อยเอาขึ้นสูงๆหน่อยเง่ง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 อุ้ยเอาหันหน้าหนีจบเลย เอ้ยเอาไหมเฮ้ยเอาไหมเราต้องหาหนอนไปล่อมันไหมหนอนไปไหนหมดแล้วเนี่ยโอ้โหทุลักทุเลเกินอาหารกบกู มา มาลูกพี่ อูดอุ้ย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 มาแล้วอูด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  เอาเอาอูดมีหนอนนะลูกมีหนอนนะลูกหนอนมาแล้วอูดจ๋าหนอนมาอุ้ยเอาอึ๊บอุ้ยอุ้ย หนอนไปแล้วหนอนไปแล้วเอาปลาเอาไปไอ้กุ้ยอะไรเนี่ยอูด อูดต้องงับคำใหญ่ๆดิอุ้ยเอาเอาเอามันจะกินหนอนมันจะกินหนอนแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราเอาหนอนมาล่อมันใหม่ โอ้ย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 ทำไมมันยากเย็นอย่างนี้นะอูด <laughs> โอ้ยอูดคนเดียวนี่เล่นไปหลายนาทีแล้วเนี่ย คลิปนี้ยากเพราะอูดคนเดียวเลยเนี่ย อูดอูดจ๋าหนอนมาแล้วอูดจ๋าหนอนมาแล้วอูดอูดอุ้ยโอ้โหเฮ้ยเป็นไงรวบทั้งหนอนรวบทั้งปลานี่นะครับก็คือวิธีการหลอกกบ <laughs> เป็นยังไงบ้างเทคนิคดีๆนะครับดีหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ผมใช้ประจำนะเวลาที่กบไม่ยอมกินเหยื่อนะครับผมหรือถ้ามันไม่กินจริงๆนะอย่างพี่เบิ้มเนี่ย มันงับเข้าไปนะแล้วมันก็คายออกก็มีนะเพราะว่ามันมันไม่กินจริงๆอ่ะมันแบบเหมือนอาหารมันไม่ย่อยเนาะ ตัวต่อไปนะครับที่เราจะให้นั่นก็คือ พี่ยื่นโอของเราโอ้ยตัวโคตรบักเอฟเลยดูสายตาพี่คาดอุ้ยสายตาคำว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ ใช่ไหมโอสายตาโอนี่ไม่เคยหลอกใครเลยนะ สุดยอดใช่ไหมสายตาเพชฌฆาตโอบอก เดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมหนอนแป๊บหนึ่งนะครับพร้อมกับปลาเอ้ยหรือว่าไม่ต้องเอาเดี๋ยวจะลองเอาปลานะครับมาต่อยปากโอลองดูเนาะ อ่ามาแล้วนะครับผมในที่สุดก็ได้ปลาแล้วก็หนอนนะครับผมเดี๋ยวจะลองดูว่าโอนี่จะชอบไหม โอ อืมตอนแรกว่าจะไม่เอาหนอนให้มันนะแต่กระไรอยู่กลัวจะเอาเปรียบมันเอ้า เป็นทุกตัวหรือเปล่าเนี่ยมันเอาแต่หนอนไปกินน่ะนอนๆเอ้ยโอ้อย่าให้พ่อเสียหน้านะโอนะโอ้ยกูขี้โมไปตั้งเยอะแล้วลูกกูแต่ละตัวหักหลังกูทุกตัวเลยเอ้าเอ้าเอ้ยโอไม่หักหลังนะนอนๆนี่เป็นไงเอ้ยโอ้โหยนี่โอ้จัดไปอืมอืมอืมนี่ นี่ภูมิใจโว้ย <laughs> นานๆทีนะครับจะได้เห็นกบกินกินอาหารดีๆบ้างเนาะทุกคนคือมันไม่ค่อยกินอ่ะมันกินแบบ อาทิตย์หนึ่งกินหนอนนกสองตัวซึ่งหนอนนกมันตัวเล็กมากเลยดูไซส์ตัวมันโคตรใหญ่นะผมกลัวว่าสารอาหารมันจะไม่เพียงพอนะครับผม วันนี้ก็เลยต้องขุนหน่อยใช้วิธีการหลอกนะครับหลอกล่อนี่เป็นไงแม้แต่กบยังหลอกได้เลยอ่ะคิดเอาอ่ะผมอ่ะ <laughs> นะครับผมหน่วยหลอกลวงนะครับหลอกกระทั่งกบ <laughs> นะตัวต่อไปก็คือนะครับผมเจ้าวัฒนยุ วัฒนยุผอมมากๆเลยนะช่วงนี้เพื่อนๆดูมันดิ มันไม่ค่อยกินอะไรอ่ะแล้วมันก็ลอกคราบบ่อยมากคือมันเป็นกบที่มันเคยเป็นพ่อพันธุ์นะครับวัฒนยุอ่ะลองดูลูกกินไหม วัฒนยุเนี่ยไม่ค่อยกิน ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะเอาให้ยังไงก็ไม่ค่อยกินแต่ว่าแมลงสาบน่ะยี่สิบตัวคือหมดนะครับวัฒนยุคือกินดีมากนะ อ่านะครับนี่ผมเอาปลามายัดกับดอนลองดูนะ ลองดูวัฒนยุ งับ เอาโอ้ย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 ถ้าทรงนี้ดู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  ไหวไหมลูกเอ้ยเออขยับมาอ่านี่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 วัฒนยุวัฒนยุ วัฒนยุกินไหมเนี่ยเอาแต่เยี่ยวอย่างเดียวเลยเราเนี่ยไม่เอา อืม เอายังไงลูกพี่ เอาเอาโอ้ยถ้าอย่างนี้ไม่ไหวนะ คือกบบางตัวเนี่ยถ้าเห็นหนอนขยับคือมันจะงับเลยนะครับแต่ว่าทันยุเนี่ยคือไม่สนใจละ น่าจะอิ่มแมลงสาบนะเห็นป่ะโอ้โห วัฒนยุเอ้ย เป็นไงก็อย่างที่ผมบอกนะทุกคนนะวิธีนี้มันไม่ได้ผลแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะมันได้ผลแค่แบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับกบที่ไม่ยอมกินอาหารนะครับผม ไปะเดี๋ยวเราไปให้ตัวต่อไปกันนะ นี่ยัดปากมาแต่ไกลเลยนะครับตัวนี้ นั่นเบียดอ่างโอ้ยเบียดอ่างเป็นยังไงบ้างลูกพี่ดูพุงมัน <laughs> เดี๋ยวลองนะครับเบียดอ่างเอาเปล่า เนี่ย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 มีทั้งปลาแล้วก็มีทั้งหนอนนกนะลูกพี่เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ้าว นิ่งนิ่งไม่เอาไม่เอา เฮ้ย ทำไม ดูหน้าตาเหมือนสงสัยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยเมื่อกี้มันนิ้วมันไม่ มันนิ้วมันไม่โอ้ยอะไร อะไรโอ้ยเออโอ้โห มีปลา มีอาหารให้มันงับนิ้วมือสั่นเลยทุกคน เฮ้ย อะไรของเหยียดอ่างเนี่ย นิ้วผมยังรอดอยู่นะ ไม่มีแผลนะ ผมเก่งไง ผมหลบได้อะทุกคน เอ๊ะ เอากินให้หมด กินให้หมด กินให้หมด เร็ว อืมมีปลามาให้เนี่ยจะกินนิ้วเราเนี่ย เอาเอานี่ก็คือการหลอกกบอีกชนิดหนึ่งนะครับ กลัวกบจะคายอาหารเราต้องทำให้เหยื่อเนี่ยกระดิกเนาะเพื่อนๆ เออเป็นการหลอกกบอีกอย่างหนึ่งอืมทำให้เหยื่อกระดิกเนี่ยกบมันจะรู้สึกว่าเหยื่อเนี่ยมันยังมีชีวิตอยู่อ่ามันก็จะกลัวเหยื่อจะหลุด มันก็จะพยายามแบบกลืนกินลงไปนะครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ยทำอย่างเงี้ยดิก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 แบบนี้เรื่อยๆนะครับเป็นไงอ่านิ้วดีนะเนี่ยเราเนี่ย <laughs> เอาเบียดอ่างกลืนดิเนี่ยเหยื่อขยับอยู่เนี่ย อ่างเอ้ยเอากินกินกิน เอา เอานิ่งเฉยเลย โอ้เดี๋ยวเราปล่อยอ่างอยู่อย่างนี้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมจะลองให้อ่าเจ้าเอนะครับผมป่ะเดี๋ยวเราไปให้เจ้าเอกัน ของเจ้าเอก็จะเหมือนกันนะครับผมเนี่ยใช้วิธีการหลอกกบเหมือนกันเลย เอาเอ เอทำไมดูเศร้าๆนะลูกอะ อะไรเนี่ย ดูไม่กระปี้กระเป๋าเลยมันจะกินไหมเนี่ย โอ้ยเจ้าเอกับเจ้าวัฒนยุนะครับ ช่วงนี้สองเดือนเนี่ยเดือนที่สองแล้วไม่ยอมกิน ไม่ยอมกินแบบนี้เลย คือมันกินยิบย่อยอะทุกคน กินแมลงสาบบ้างกินหนอนนกบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอเอาอาหารสดแบบนี้มาให้กินคือไม่ยอมกินอ่ะ เนี่ยโอ้ยไม่กินละถ้าอย่างเงี้ยดูดิ หนอนก็ไต่ยึกยักยึกยักอย่างเงี้ยอ้าวไม่สนใจ ป๊าดบักเอเอ้ย <laughs> ครับก็โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราลองมาให้เจ้าอ่าเจ้าห้าวนะกินลองดูเนาะ เอาเปล่านี่หนอนนกของเจ้าเอเมื่อกี้นะครับปั๊บปั๊บโอ้มันยังมีพุงไว้ใส่หนอนอยู่เว้ย <laughs> แต่เหลือปลานะเหลือปลาไว้หนึ่งตัวนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งเทคนิคเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่เลี้ยงกบและกบไม่ยอมกินอาหารนะครับสำหรับวันนี้กระผมรูปหล่อใจงามนามว่าเกมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ